สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้นะคะเรามีกระเทียมนะคะ ใบกระเทียมที่ ไม่ได้ไปเก็บนะคะแต่ว่า เพื่อนเอามาฝากนะคะ สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเก็บนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาผัดนะคะกระเทียมหมูกรอบกันนะคะ นะคะ จากที่ล้างแล้วได้เต็ม เต็มกระมังใหญ่ๆนี่เลยนะคะ พอเอามาผัดนะคะเขาก็จะเหลือเท่านี้เองนะคะ ก็ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ก็น้ำมันหอยน้ำตาลนะคะรสดีนะคะใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะปิดไฟแล้วนะคะก็จะตักใส่ ถ้วยใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ